สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผมก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่าโคลาโบ Doctor Stone กันต่อนั่นเองนะครับ ซึ่งตู้เพิ่ม rate ก็มาแล้วนั่นเองนะ ซึ่ง ไอ ดี นี้ผมจะเลือกเปิดตู้เซนคูคู่กับเกนนั่นเองนะครับ เพราะว่ายังไงก็คงไม่มีใคร เลือกเปิดเซโน่หรอกมั้งครับ ถ้าไม่ขาด damage น้ำนะ โอเคผมมีอยู่ทั้งหมด สามสิบ ตั๋วกับ หกร้อย ruby นะครับ ผมจะเอาตั๋วกาชาเปิด Ranger แล้วก็ ruby เปิดเกียร์นั่นเองนะครับ โอเค มาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ไปกันเลยครับผมสำหรับ ห้า ใบแรกนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะหมุนนานหรือเปล่านะ ไปกันเลยครับผมโคนี่เรือเป็ดนะครับ รอบที่ สองครับ ซึ่งในทีนี้อ่าคลิป เปิดกาชาคลิปแรกที่ผมลงไปนี่ก็ เกลือนะครับ เปิดไปเท่าไหร่อ่ะ จำไม่ได้เหมือนกันนะ ผมอัดไว้ ก่อนแล้วนั่นเองนะ อุ้ยหมุนนานเกิน เกมนี่หมุนเป็นลูกข่างเลยนะ ไม่ไหวเลยนะ นึกว่าแบ็คโฮนะครับ โคนี่เล่นน้ำนะครับ รอบต่อไปครับ มูลผู้บัญชาการ รอบต่อไป เจมแวมไพร์ครับ รอบที่ห้าครับผม โคนี่คีย์บอร์ด แล้วก็รอบสุดท้ายครับ ไอดีนี้ผม ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะ ทีมผม โอ้โหก๊อปปี้วางนะครับ โอเคมาเปิดเกียร์กันดีกว่านะครับสำหรับ หกร้อย ruby นะ ก็มาดูกันนะครับว่า ผมจะเกลือหรือเปล่านะครับ ซึ่ง โอเค รอบแรกไม่กว่านะครับ แหวนปีกนางฟ้า นาฬิกา ไม้คทานะครับ ดาบคริสตัล แล้วก็ลูกแก้วอเวจีนะครับ รอบที่สองครับผม ไปกันต่อนะครับ หมุนนานอีกแล้ว เลื่อยไฟฟ้า แส้ปีศาจ หมวกปีกเมฆ ดาบสีดำ เข็มกัดนะครับ แล้วก็ลูกแก้ว อุ้ย ผมว่า อ่า หรือผมจะเปิดตู้บนดี ไอดีนี้ผม อย่าได้อัพ อัพไฟนะ ผมจะเอาไปใส่เมกุมินนะครับ ขอหูฟังด็อกเตอร์เซโนนะครับ ขอหูฟังได้ไหม นะ กราบละ ไหว้เลย ขอละเพื่อน ขอหูฟัง โอ้หมุนนานเกินเพื่อน มันจะนานเกินไปแล้วนะครับ โล่ครับ กางเกง ถุงมือ สร้อย โอ้โห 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 เรียบร้อยครับ ทะเลมาทั้งทะเลเลยนะครับ เค็มปิดนะครับ โคลาโบเป็นโคลาโบที่ไม่ค่อยเก่งแล้วก็ อ่า เกลือมากนะสำหรับผมนะ แล้วมันก็หมุนนานอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค ไปต่อกันที่ ไอ ดี ต่อไปเลยละกันนะครับ มาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี ที่สองนะครับ ไอ ดี นี้ผมจะเปิดเกียร์กันก่อนเลยนะ หนึ่งพันสองร้อย รูบี้นะครับ เพื่อหาเกียร์อัพแสงนะ ผมจะมาใส่ให้กับบราวบาร์บีคิวของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็บราวบาร์บีคิวผมจะเกิดหรือเปล่าก็ ขึ้นอยู่กับการเปิดกาชา หก รอบนี้แล้วนะครับ ซึ่งตัวกาชา หนึ่งร้อยสิบใบเนี่ยจะเปิดได้หรือไม่ได้ผมไม่เกี่ยงไม่สำคัญนะครับ ขอแค่ผมเปิดเกียร์ได้ผมก็พอใจแล้วนะ แต่เอาจริงโอ้ rate เกียร์ตู้นี้ไม่ไหวจริงนะครับ สาม สี่ ห้า หก นี่แหละนะครับ ผมก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูนะว่า rate ของเดือนนี้มันเป็นยังไงนะ หรือว่าจังหวะผมมันไม่ดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอ้โห รอบที่สามครับ รอบที่สามหมุนติ้วเลยนะ สอง สาม สี่ ห้า หก อุ้ย สวยครับ สวย อ๋อ สวยครับ บ่าวบาร์บีคิวผมเกิดแล้วอย่างนี้ หวานเจี๊ยบนะครับ สวยพี่สวยนะครับ อุ้ย เบิ้ลเป็นปืน โอ้ ทำไมผม ทำไมตอนผมเปิดไอดีของคุณจักรพัฒน์ทำไมไม่ได้อะไรแบบนี้บ้างนะครับ รู้สึกผิดนะครับ ผมเปิดกาชา หกพัน รูบี้ไปผมก็มาเปิดของผมต่อเลยนะ ซึ่งก็ ยังงอมอยู่นะ โอ้โห แล้วดูสิ ดูสิครับ โอ้ มันใช่ไหมเนี่ย ต้องรู้สึกไงตอนเนี้ย รู้สึกสับสนนะครับ โอเค ต่อครับ โอ้โห ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ ผมฝันอยู่หรือเปล่า สามชิ้นเลยเหรอ อุ๊ย เอาดีเด้อ เอาดีนะครับ โอเค เปิดกาชาเรนเจอร์กันดีกว่านะครับ อ่า ถ้าใครอยากลองเปิดตามนะครับ อ่า ผมเข้าเกมมาเป็นเซนคูไฮเปอร์นะ ก็ไปลองกันได้นะครับ ก็อยู่ที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร จิต จิต อ่า วิจารณญาณนะครับ ก็ นั่นแหละนะครับ ก็ใครอยากทำ ใครอยากเปิดก็ เข้าตามได้นะ ผมเข้าเกมม่วงๆผมแหละ เข้าเป็นอะไรผมก็ตามนั้นแหละนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาหาเซนคูกันดีกว่านะ ตอนนี้ได้เกียร์มาแบบปึ้มบั้มแล้วนะครับ โอเค รอบที่เท่าไหร่แล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะรอบที่ห้าหรือเปล่าครับ โอ้โห รู้งี้มาเปิดไอดีตัวเองก่อน แล้วก็ไปเปิดให้เขาผมว่า น่าจะดีกว่านี้นะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ บาวล็อกนะ ได้บาวล็อกนะครับ เทพีอาร์ทีน่าครับ รอบต่อไปครับ ผมว่าเปิดได้เกียร์แล้ว เรนเจอร์น่าจะไม่ได้นะ รัวๆเลยครับ ใส่รัวๆเลยนะ บาวหัวขโมยครับ ตะบองเพชร รอบต่อไปครับ แซลลี่รถเข็น รอบต่อไป อีเมครับ แดนแจกใบเหลือง ต่อไปครับ สมชาย รอบต่อไป โอ้โห หมุนนานเกินนะครับ โอ้ ใบเหลืองอีกแล้ว ผมไม่ใช่นักฟุตบอล เฮ้ย เอามาทำไมเยอะแยะใบเหลืองอะ โอ้โห หมุนอย่างเดียว หมุนทั้งวัน หมุนเข้าไปครับ เออ หมุนเข้าไป โอเค ลูกเสือเมอรี่ ห้ารอบสุดท้ายครับ อุ้ยอุ้ย กดผิดนะครับ เอา ไม่เอาเซนคูละ เอาเกณฑ์มาดีกว่า ขอเกณฑ์แล้วกันนะ อยากได้นะครับ โอ้โห เออ หมุนเข้าไปเด้อ โอ้ฮันนี่ จะเปิดฟาร์มผึ้งอยู่แล้วนะครับ มงอัปลักษณ์ สองรอบสุดท้ายครับ หนึ่งร้อยสิบใบไม่มาเลยนะ แสดงว่าสูตร อ่า เซนคูไฮเปอร์ใช้กับเรนเจอร์ไม่ได้นะครับ โอ้ ลูกเสือเมอรี่ซ้ำนะ โอเคครับ ก็ไปต่อกันที่ ไอ ดี สุดท้ายของคลิปนี้แล้วละกันนะครับ มาต่อกันที่ ไอ ดี สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ไอ ดี นี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีตัวกาชาเยอะหรือเปล่านะ เพราะว่าเดือนที่แล้วผมตามล่าบาวมืดทั้งเดือนเลยนะครับ โอเค มาดูกันนะครับว่าจะมีตัวกาชาให้หรือเปล่า มีอยู่ ยี่สิบห้า ใบกับอีก สองร้อย รูบี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเปิดเรนเจอร์ ตัวกาชาเปิดเรนเจอร์ แล้วก็รูบี้เปิดเกียร์นะครับ โอเค ห้ารอบนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ แล้วก็เดี๋ยวเปิดเกียร์กันต่อครับ มงอัปลักษณ์นะครับ รอบที่สอง ไอ ดี นี้ผมไม่มี damage ไฟมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าได้เซนคูมาก็แจ่มนะครับ รอบที่สามครับ เลียวนาต่อไม้นะ รอบที่สี่ครับ โคนี่เลือดเป็ด รอบที่ห้าครับ รอบสุดท้าย แกะเจ้าสำราญนะครับ โอเค ไอ ดี นี้ผมขออัพแสงละกันนะ เพราะว่ามีบาลล็อกเก้าดาวแม็กนะครับ ถ้าได้อัพแสงมาก็แจ่มนะครับ เกียร์โดในดีนี้มีสี่ชิ้นหรือสามชิ้นนี่แหละ เอาอัพแสงดีกว่านะ ขออัพแสงนะครับ บูมแมลง โอ้โห โอเคครับ ห้า หก ก็ได้โดนมาเพิ่มหนึ่งชิ้น ก็ตามนั้นนะครับ ไอ อ่า ไอ ดี นี้ผมเข้ามาเป็น สแตนลีย์เก้าดาว อ่า ใช่ไหม สแตนลีย์เก้าดาวแม็ก ไม่ใช่สิ สแตนลีย์เก้าดาวนะครับ ก็อยากลองเปิดตามก็ลองเข้าตามผมก็ได้นะ โอเคก็ที่ผมเปิดได้จะมีเป็นเซนคูไฮเปอร์นะครับ แล้วก็เป็นสแตนลีย์เก้าดาวนะครับ ก็ลองเข้าตามกันได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้กันก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละครับผม สวัสดีครับ